1 นาทีสุดท้าย
มันจะลอยได้เหรอดูแล้ว
เอาไปปล่อยกลางทะเลจมก็คือจมเลย ปล่อยเธอลงทะเล สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำการทดลองครับผมว่าลูกโป่งลูกนี้ สามารถที่จะทำให้คนลอยน้ำได้หรือเปล่าครับผมเราจะแข่งขันกันทำดีกว่าครับเพราะว่า
ยังไงคะ
คือต้องบอกว่า challenge เนี้ย ได้มาจาก TikTok ครับผมเดี๋ยวเราจะ insert ให้ดู
อ่าฮะ
แต่เราก็จะทำในเวอร์ชันของเรากติกาง่ายๆครับผมเราจะแข่งกันทีมละ3 นาทีนะฮะเสร็จแล้วพอแต่งตัวเสร็จใน3
โอ้ย
นาทีนี้พาตัวแทนของทีมนะครับนั่งห่วงยางนี่ไปโต้คลื่นตรงโน้น
โอ้โต้คลื่นเลยเหรอแล้วมันจะลอยได้เหรอ
เอาไปปล่อยกลางทะเลครับผม
โอ้ย
ไม่มีการ test อะไรทั้งนั้น
เอาแล้ว
จมก็คือจมเลย
โอ้ย
อ่ะ เริ่มทำกันเลยนะครับผม
ไป เนี่ยอะไรอ่ะ ต้องม้วนแน่น กลัว เสียวไง
โอ้ยมันไม่แน่นโอ้
เฮ้ยเอาหลายๆอันเลยดีกว่าแม่
มันไม่แน่น โอ้ยโยนนี้หลุดนี้หลุด
คนกลัวลูกโป่งก็กลัวกลัวเลย กลัวลูกโป่ง
พัทยาเคยไป แต่พักเธอออกจากใจอะไม่เคยทำ
ครับไม่ใช่มากอดกัน
พักก่อน
1 นาทีแล้วค่ะ
1 นาทีนะ
อ๋อ1 นาทีแล้วเหรอ
นาทีแล้วขาขาเร็ว
เดี๋ยวขาไว้ก่อน
เอาขาด้วยเร็ว
ขาพี่เอาผักขาพี่เอาผักขาเลย
ยัง
ยังไม่ ไม่ได้แล้ว โอ๊ยโอ๊ยจะมากอดเขา แล้วจะมากอดเขาทำไม
เอาแขนเอาแขนเอาแขนเยอะๆเอามาอีกเอามา
พี่จม
มันเหมือนอะไรอ่ะ
ทำไมแกน้อยจังเลย
เอามาอีกแล้วเร็ว
โอ้ยตอนนี้ทุกคนก็เสียวเขี้ยวนะครับผม
เดี๋ยวเขี้ยว1 นาทีสุดท้ายค่ะ
1 นาทีสุดท้าย
เอามา
เร็วอย่าแตก อย่าให้มันแตกอย่าให้มันแตก
30 วิค่ะ
อะไรนะ
เหลือ30 วิค่ะ
30 แล้ว 30แล้ว ตอนนี้หน่อย
10 วิ
อะไรนะ
7 6 5
ยกมือยกมือ
ทำไม
ดูเอาแล้วกันนะครับผม ดูเหมือนว่าใส่พอๆกันเลยโอเคครับผม
มา
ทุกคนโหวตกันมานะครับว่าใครจะจมหรือใครจะลอยครับผม
ค่ะ
ระหว่างพี่โพนี่กับพี่ปอ จะได้รู้กัน
ใครจะลอยใครจะจม
ได้เวลา ลอยกลางทะเลครับผมไป
บายบาย
ลอยทะเล
ว่ามันแตก แน่ๆนะ
ครับ พยายามพยุงเอาครับผม อันนี้เหมือนพี่โอนี่จะเสียไปหลายลูกแล้วนะฮะ
เมื่อกี้มันแตกอ่ะ
จะพาเธอนั้นไปลอยทะเล จะพาเธอนั้นไปลอยทะเล
นี่ร้องเพลงเหรอ นี่เราไม่ได้แล้วเราแล้ว พอแล้วไหมพอแล้วไหม
ไม่ได้ไม่ได้มัน
ประมาณ5 เมตร
เฮ้ยลึกแล้วลึกแล้วมันลึก
นิดนึงนิดนึง
เฮ้ยมันลึก เดี๋ยวคลื่นจะมา
โอเค
มาแล้ว
โอเค ขยับมาครับผมพร้อมคอนโด
พร้อมแล้วเมื่อไหร่จะลง
ใครกันนะครับที่จะจมและใครกันที่จะลอยพิมพ์กันเข้ามานะครับผม พร้อมแล้ว ปล่อยเธอลงทะเล
พี่พอทำตัวลอยนิ่งไว้ปล่อยตัว ได้ด้วย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงมันลอยได้ทุกคนนี่มันลอยได้จริงด้วย ว้าว มาแล้ว
การทดสอบจะไม่หมดนะครับผมเราจะพานี่เมื่อกี้นี่คือน้ำตื้นนะครับมันอาจจะแรงเขาเรียกว่าอะไร แรงดึงดูดมันยังน้อย
แรงดันใต้
แรงดันมันยังน้อยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราให้ตากล้องขึ้นไปข้างบนเราไปน้ำลึก2 เมตรกันครับ
โอ้ยไม่เอา
ตอนนี้เราจะพาทั้งสองคนไปน้ำลึก2 เมตรนะครับผม มาแล้ว
ไม่นะ
ว่าจะลอยได้ไหม
โอ้ยมาแล้วว้าว ขึ้นมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ยตก
ทำไมเราไม่ลอยเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เราจะให้ลอยอยู่ตรงนี้จนกว่าลูกโป่งมันจะเหี่ยวครับผม
ไม่ได้ตัวเอง เขาจะโดนดูดเขาข้างในเขาจะโดนดูดเขาข้างใน คนดึงคนดึงเขาคนดึง
อุบัติเหตุครับผมไปดูมาดู แน่นอนครับผม น้ำลึก 2 เมตรกว่า
ค่ะ
ลอยได้ปกติเลย
ใช่สุดยอดนะ
แสดงว่าถ้าน้ำลึก 200 เมตร ก็ไม่เป็นไร
โอ้ยไม่เอาแล้วพอแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้ว เราถือว่ายังไม่ผ่านในการเอาตัวรอดนะ
ยังไง
จะต้องว่ายเข้าฝั่งก่อน ว่าสามารถที่จะ เอาลูกโป่งสามารถว่ายข้ามฝั่งได้ไหม
เหรอ
ทั้งหมดมูฟไปข้างหน้านะครับผม
เอาไป
3, 2, 1, go!
โอ้ยมันไม่ไปมันดูดหมดแล้ว
สรุปแล้วนะครับผมลูกโป่งสามารถเอาตัวรอดได้ ในน้ำลึกครับผม
ใช่ แต่ว่าเหนื่อยหน่อย
คลิปนี้นะครับ ทำเพื่อความบันเทิงนะอย่าเอาไปใช้ในเหตุการณ์จริงเลย
ใช่ค่ะ
เพราะบางทีเราเจอน้ำเค็มเราเจอ อะไรไม่รู้บางทีมันอาจจะทำให้ลูกโป่งแตกได้
ใช่แล้วความร้อนก็แตกหมดแล้วลูกโป่งอ่ะ
ไม่แนะนำให้เอาไปเอาตัวรอดในชีวิตจริงนะไม่ได้ทั้งหมดทั้งวันนี้นะขอบคุณทุกเพจวอเตอร์พาร์คเชียงใหม่มากๆเลย
ใช้ห่วงยางดีกว่า
ที่ ทำให้เราได้ใช้สถานที่สวยๆแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไหนๆก็เด็กจะปิดเทอมแล้ว
ค่ะ
หรือว่าเมษานะครับก็มาเล่นที่นี่ได้มีที่ร่มมีห้องรับแขก
ค่ะ
มีห้องน้ำที่ดีนะแล้วก็
ร้าน เป็นร้านอาหาร
ถ้าใครดูคลิปนี้ก็มาเล่นที่นี่เยอะๆนะครับ
นี่นะ
ไปที่เหลือปล่อยไว้ตรงนี้แหละ ปล่อยเขาไว้นี่ก่อน
เอาโอ้